ไปโลดแอมไปโลดไปโลดไปโลด
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม สวัสดีสายร้อน สายเหลือง สายเขียว สายม่วง สายจวดด้วยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับทีมงานซับจางนะครับ ทีม A เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาชม หน้างานครับ เป็นงานขุดร่องคลองส่งน้ำนะครับ หน้างานก็จะอยู่หลังสถานีโรงพัก ก็ครับ ผมคิดว่างานตัวนี้น่าจะไม่เสร็จนะครับ น่าจะเกมก่อนนะ นี่ครับ น้องชายซับจาง ขับเองครับผม ขับเองเลยครับ วันนี้ก็จะมีรถดัมมาวิ่งงานด้วยนะครับผม มาวิ่งอยู่2คันนะครับ ไม่ใช่งานวิ่งดินนะครับ เป็นงานขุดร่องคลอง แต่ว่าเอารถดัมมาวิ่งงานรับจ็อบพิเศษพอได้จวดครับพี่น้องครับ นี่ครับ น้องชายซับจางเขาขับเองเลยนะครับ
ฟ้าค้างฟ้าค้าง
ก็ยังไม่ชำนาญเท่าไหร่นะครับ อภิรักษ์
สวัสดีครับผม
ไปขับไป ไปขับไปทางนั้นไป เดี๋ยวฟ้าขางรถไม่หน่อยเรา
ใส่ฝาขาง
เดี๋ยวใส่ฝาขางเหมือนมูนายเลย ไปครับนี่ครับน้องชายซับจางอีกหนึ่งคนนะครับ คนนี้ชื่อบุ๊กอภิรักษ์นะครับ คนที่ขับรถอยู่ตอนนี้ชื่อบุ๊กทองไทยนะครับผม น้องชายซับจางทั้งสอง นี่ครับสลับกันขึ้นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูหกล้อดำสวยๆแล้วกันนะครับผม คันนี้เป็นโรโบคอปนะครับ 210 แรงมากนะครับคันนี้ สุดยอดเลยครับ ครับครับระมัดระวังนะ สุดยอดครับคันนี้ โอ้โห สวยจัดครับผม โอ้ สุดยอดครับ วันนี้สีม่วงทั้งสองคันนะครับผมวิ่งงาน โลกสีม่วงครับวันนี้ครับ สวยจัดเลยครับโรโบคอปคันนี้ เครื่อง 210 นะครับคันนี้ครับผม 210 เทอร์โบ แรงมากครับผม ความแรงนี่ของเขาแหละครับ นี่ครับสีม่วงอีกหนึ่งคันนะครับผม คันนี้มีเด็กนะครับข้างในมีเด็กนะ นี่เขาจะเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังอย่างนี้นะครับ เอ้ยพาเรียนยังกันวะ โอ้แต่ไอ้เจ้าโรโบคอปนี่สวยมากเดี๋ยวผมจะพา มาฟังเสียงไพเราะไพเราะกับเจ้าไอ้โรโบคอปแล้วกันนะครับ รถหล่อครับรถหล่อ
เขียนป้ายขายให้อยู่ เขียนป้ายก่อนเขาเดี๋ยว
<laughs> ยังก่อนจะด้วง โอ้สุดจัดครับคันนี้ สวยงามมากครับผม โอ้โห สุดยอดครับตัวจริงหล่อมากครับ สีม่วงครับ นี่ครับสีม่วงอีกคันนะครับล็อกกี้ พี่ชูนะ ครับคันนี้เขาก็จะไม่ค่อยนอนบ้านนะ ไม่ใช่นอนที่หน้างานหรือนอนบ่อนะครับผมเขาจะไปนอนรีสอร์ท ทุกๆวันเขาจะไปนอนรีสอร์ทนะครับผมเขาจะไป รับเด็กมานอนรีสอร์ทด้วยทุกวันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับว่าเสียงไอ้เจ้าโรโบคอปจะไพเราะ ขนาดไหน <laughs> สุดยอดสุดยอด โอ้รถหล่อครับผม โอ้โหมีหอนด้วยนะ เมื่อกี้นะเสียงหอนนะครับไม่ใช่ว่า เหยียบสุนัขหรือ เหยียบอะไรนะครับ นี่ครับรถพี่ชูวันนี้เราจะ อยู่กับทีมงานโลกสีม่วงแล้วกันนะครับ สีม่วงทั้งสองคันเลยครับเป็นงานรับจ็อบนะครับ สวัสดีครับ อันนี้ครับ อันนี้ครับ บ้านเฮานี่แหละครับ <laughs> จากยังศรีสุราษฎร์เฮานี่แหละครับ นี่ครับ เน็กเจนน่าจะเปลี่ยนคนขับแล้วนะครับ เป็นคล่องๆขึ้น เนื่องจากบุ๊กทองไทย ไม่สามารถ control ได้นะครับ มันก็จะเร็วหน่อยๆนะ โหมด eco นี้มันก็จะเร็วเร็วอยู่แล้วนะครับถ้าเรา สกิดแรง ถ้า power นี่ชิบหายนะครับเอาไม่อยู่ครับ นี่น่าจะเป็นบุ๊กอภิรักษ์นะครับขับ ดูเป็นสีคล่องๆแล้วกัน นี่ครับพี่ชูจะวิ่งเข้าในตลาดนะครับ ส่วน โรบอคอปนี่จะวิ่งเข้าหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งครับ จะวิ่งไปคนละที่นะครับ เป็นงานรับจ็อบ ชิวๆครับผม พอได้ค่าจวดนะ ในรถมีเด็กครับคันนี้ เอาเด็กไปใส่ โอ้ย โอ้ย โมนาดอก เขาเอาเด็กไปซ่อนไว้ที่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะไปตามหาเด็กเขานะ คันนี้เขาจะมีเด็ก มีตุ๊กตาหน้ารถ ทุกวันนะครับผม และทุกๆวันนี่เขาจะไม่เข้าบ้านนะครับเขาจะไปนอนรีสอร์ทนะครับ เขาจะไปอยู่ที่โอเครีสอร์ทนะครับ โอ้ เสียงไพเราะครับผมล็อกกี้คันนี้ก็ถือว่าแรงจัดนะครับ เป็นรถเฟืองช้านะครับ เฟืองรอบช้า เงียบอภิรักษ์ น่าจะเป็นอภิรักษ์แล้วครับ บุกบุกเฮ้ย บุก เฮ้ยไม่ต้องไป ไม่ต้อง เดี๋ยวให้จามให้สารมาแต่งเอาอะไร นี่ครับขุดร่องคลองส่งน้ำนะครับผม ไม่ต้องแต่งจอดไว้แล้ว จอดไว้ไม่ต้อง นี่ครับ ทีมงานเรานี่ก็ผมบอกเลยนะครับว่าเป็นทีมงานที่ อายุน้อยที่สุดในโลกเลยครับ แต่ละคนนี่ยังเรียนอยู่มัธยมต้นอยู่เลยนะครับ ไอ้ซับจางไปไหน นั่งหลังอ่ะ
โอ้ คนละอย่างเลยนะ
ไปไหน เป็นไหน
กินเหรอขับรถไปแล้ว
<laughs> ครับ ก็เมื่อกี้ก็ปกครองก็วิ่งผ่านไปนะครับ โอ้โห ผมว่า จะเรียบร้อยแล้วครับทีมงานเรา นี่ถ้า เพื่อนๆพี่ๆท่านไหนที่ ถามหาหรือติดตามอยู่นะครับถ้าทีมงานเราหายไปนี่ไม่ต้องไปแปลกใจนะครับผม บอกตรงนะครับเกม นี่แหละครับ หน้างาน ของทีมวัน อยู่หลังสภ.นะครับผม สถานีตำรวจนะ สุดจัดเลยครับ ครับผม เดี๋ยวยังไง สำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไป ชมรถ คันอื่น หรือรีวิวรถหล่อๆให้ชมแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แล้วครับ สวัสดีครับ